ไทยนั่นแหละก๊อปประธานมวยลาวลั่น IFMA ไม่มีสิทธิ์แบนนักกีฬา กุนขแมร์ประเด็นร้อนล่าสุดใน YouTube เมื่อประธานใหญ่มวยลาวโวย IFMA IFMA ว่าเป็นแค่ผู้จัดการแข่งขันและไม่มีสิทธิ์แบนชาติที่ตอบรับเข้าแข่ง กุนขแมร์ ในซีเกม สองพันยี่สิบสาม พร้อมโจมตีว่าไทยเน้นดราม่าเน้นโปรโมทและมวยไทยคือศิลปะการต่อสู้ของปลอมที่คนไทยพยายามผลักดันให้ชาวโลกเข้าใจผิดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสิบหก จากกรณีที่ประเทศกัมพูชาเจ้าภาพซีเกม สองพันยี่สิบสาม ได้ออกมาเคลมว่ามวยไทยเป็นศิลปะที่ได้รับอิทธิพลมาจากโบกาตอซึ่งเป็นศิลปะการต่อสู้โบราณของพวกเขานำมาซึ่งดราม่าบานปลายเป็นเรื่องระดับประเทศ สืบเนื่องจากประเด็นดราม่ามวยไทย วี เอส กุนขแมร์ที่มีมาต่อเนื่องหลายสัปดาห์ โดยเฉพาะการอ้างจากฝั่งกัมพูชาว่ากุนขแมร์คือต้นกำเนิดของมวยไทยและเตรียมแข่งขันในซีเกมครั้งนี้ในนามกุนขแมร์ไม่ใช่ มวยไทยจนทำให้สมาคมมวยไทยนานาชาติหรือ IFMA IFMA ออกมาแสดงจุดยืนประกาศแบนชาติที่จะส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันล่าสุดสายสมรชัยสรประธานสหพันธ์มวยลาวแห่งประเทศลาว ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวผ่าน YouTube iBox มีใจความสำคัญดังนี้สำหรับสมาคมมวยไทยนานาชาติ IFMA เป็นแค่ผู้จัดการแข่งขันไม่ใช่ผู้ลงทุนไม่มีสิทธิ์มาแบนชาติต่างๆที่เข้าแข่งขัน กุนขแมร์เพราะเขาไปแข่งกุนขแมร์ไม่ใช่มวยไทยชาติต่างๆที่เข้าแข่งขันเป็นเพราะเราเน้นเรื่องความสามัคคีของ สิบเอ็ด ประเทศไม่เหมือนไทยที่เน้นแต่เรื่องธุรกิจและการลงทุนไทยจึงเป็นตัวปัญหาของเรื่องนี้ ว่าด้วยเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาโบกตอหรือกุนขแมร์ของกัมพูชานั้นเป็นฝ่ายที่ได้รับการรับรองจากยูเนสโก ยู เอ็น อี เอส ซี โอ เท่ากับองค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติแต่ของไทยยื่นไปเหมือนกัน กลับถูกปฏิเสธไม่รับรองก็คิดเอาของใครเป็นของแท้ใครเป็นของปลอมไทยเก่งเรื่องโปรโมทจะถูกจะผิดพูดไปสุดท้ายก็ไม่รับผิดชอบอย่างโฆษณาว่าปี สองพันยี่สิบแปด มวยไทยจะเข้าโอลิมปิก แต่รายชื่อกีฬาที่ถูกบรรจุในการแข่งขันไม่มีชื่อมวยไทยมีแต่คิกบ็อกซิ่งเท่านั้นเรื่องที่ไทยกล่าวหาว่ากุนขแมร์ไปลอกเลียนกฎระเบียบของมวยไทยถามว่ามันจะเป็นไปได้อย่างไร ขนาดของลาวเองก็มีกฎระเบียบของลาวที่รัฐบาลรับรองเป็นบ้าอะไรกีฬานี้มีเตะตีต่อยศอก เหมือนกันแต่ไทยมาอ้างตัวว่าใช้ก่อนใช้ก่อนได้อย่างไร ไทยเขียนกันขึ้นมาเองดื้อๆหลายครั้งแล้วที่ไทยพูดไม่ถูกทำไม่ถูกแต่เราไม่อยากเอาเรื่องเพราะรู้ว่าไทยทำเพื่อหารายได้จากการขายข่าวสำหรับการแข่งขันกุนขแมร์ในซีเกม สองพันยี่สิบสาม นี้ ปัจจุบันมีหกชาติที่ขอเข้าร่วมแข่งขันได้แก่กัมพูชา ลาว เมียนมา ฟิลิปปินส์ เวียดนามและอินโดนีเซียส่วนมาเลเซียมีแนวโน้มที่จะเข้ามาเป็นชาติที่เจ็ด ลาวเองก็เตรียมนักกีฬาเข้าแข่งขันแล้วและใช้ครูฝึกของเราเองลาวไม่จำเป็นต้องมีผู้ฝึกสอนคนไทยจะมวยไทยหรือมวยลาว มันก็คืออันเดียวกันอย่ามาอ้างว่าเราไปเรียนมวยที่ไทยเพราะเกิดมาเราก็ต่อยตีเป็นแล้วไม่จำเป็นต้องไปเรียนที่ไทยเกิดมาก็ฟังภาษาไทยรู้เรื่องไม่จำเป็นต้องเรียนภาษาไทยก็พูดได้ฟังรู้เรื่อง มีแต่ไทยที่เอาภาษาเราไปพูดยกตัวอย่างคำว่าทองคำคำว่าทองก็มาจากภาษาเขมรส่วนคำก็มาจากภาษาลาวแล้วแบบนี้สรุปใครลอกใคร ถ้าไทยจะแบนนักมวยลาวไม่ให้ชกในประเทศไทยต่อไปลาวก็จะแบนนักมวยไทยไม่ให้มาชกที่ลาวด้วยแต่คงเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะรัฐบาลทั้งสองประเทศไม่ใช่ผู้ประกาศแบนสำหรับการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาเบื้องต้นจะมีการแข่งขัน สามสิบหก ชนิดกีฬาและชิงชัยกันทั้งหมด ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญทองซึ่งถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์กีฬาแห่งอาเซียน โดยจะทำการแข่งขันระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้